สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับครูแม็กอีกแล้วนะครับ ในชั้นป .5 นะครับวิดีโอนี้ ก็ยังอยู่ในเรื่องเดิมเนาะโจทย์ปัญหาเศษส่วนกับจำนวนคละนั่นเอง โอเค เราไปเริ่มกันเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา โอเค ไปเสียเวลาเนาะ ก็เราจะมาที่การแก้โจทย์ปัญหาเนาะครั้งที่แล้ววิดีโอที่แล้วเราเป็นการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาไปแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูการแก้โจทย์ปัญหากันดีกว่า อ่ะ ไปที่ข้อ 1 ข้อ 1 บอกพ่อใช้น้ำมันทอดปลาเศษ2/5 ลิตร แล้วยังเหลือน้ำมันอยู่ครึ่งลิตร เดิมมีน้ำมันอยู่ในขวดเท่าใด เอ๊ะ โจทย์นี้คุ้นๆไหม ใช่แล้วเอามาจากวิเคราะห์โจทย์ครั้งที่แล้วเนาะเราจะเอามาแสดงเป็นวิธีทำครั้งที่แล้วบอกแล้ว ตัวนี้แปลว่าอะไรนะ เศษ1/2เนาะครึ่งหนึ่งในที่นี้แปลว่าเศษ1/2พ่อทอดแสดงว่าพ่อใช้ออกไปเนาะ ก็ตอนแรกพ่อมีเท่านี้ โอเค แล้วก็ยังเหลืออยู่เท่านี้เดิมแล้วมีในขวดเท่าไหร่ก็ต้องเอามาทำอะไรกัน บวกกันนั่นเองโอเค ก็จะได้แบบนี้เนาะเดิมมีน้ำมันอยู่ก็คือทั้ง2บาร์นี้มาบวกกัน ประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้เป็น2/5บวกด้วยเศษ1/2นั่นเองเราไปดูวิธีทำกันทีนี้วิธีทำเวลาเริ่มเนาะเราก็จะเริ่มจากสิ่งที่โจทย์กำหนดมาก่อนอันดับแรกตามประโยคสัญลักษณ์ที่เราเขียนเนาะอันดับแรกคือ2/5 2/5ก็คือพ่อใช้น้ำมันทอดปลา ก็จะได้แบบนี้นั่นเองพ่อใช้น้ำมันทอดปลาเศษ2/5 ลิตรอันที่2ก็จะเป็นสิ่งที่โจทย์ให้อันที่2หรืออยู่ข้างหลังประโยคสัญลักษณ์ของเรา อยู่ข้างหลังเครื่องหมายเนาะก็จะได้เป็นเศษ1/2นั่นเองยังเหลือน้ำมันอยู่เศษ1/2ลิตรนั่นเอง และก็บรรทัดที่3เนี่ยจะเป็นบรรทัดที่โจทย์ถามหาแล้ว ครั้งที่แล้วเราวงกลมไปแล้วแล้วก็ขีดเส้นไปแล้วเนาะสิ่งที่โจทย์ถามหาคือเดิมมีน้ำมันอยู่ในขวดเท่าใดก็เอาตัวนี้มาเขียนแต่ไม่ต้องเอาเท่าใดมา ก็จะได้เป็นเดิมมีน้ำมันอยู่ในขวดจุดๆลิตร ข้อนี้ต้องเอามาบวกกันแล้วก็ดึงประโยคสัญลักษณ์เนี่ยลงมาเขียนเลยก็จะได้แบบนี้ จากนั้นครูถามว่ามันบวกกันได้ไหม ไม่ได้ ถูกต้อง เพราะว่าตัวส่วนมันไม่เท่ากัน ครั้งที่แล้วได้แสดงการบวกอันนี้ไปแล้วเนาะเพราะฉะนั้นฟังอีกรอบก็ได้ ก็จะนำ2มาคูณแล้วก็5มาคูณเนาะ ก็จะได้ออกมาเป็นเศษ4ส่วน10บวกด้วยเศษ5ส่วน10แล้วก็นำด้านบนมาบวกกันได้เลย เพราะด้านล่างเท่ากันแล้วเนาะ ด้านล่างก็คือตัวส่วนเท่ากันแล้ว ก็จะได้ออกมาเป็น9ส่วน10ลิตรนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้เลยตอบว่าเดิมพ่อมีน้ำมันอยู่ในขวด9ส่วน10ลิตร โอเค ถูกต้อง เราไปข้อต่อไปกันเลยดีกว่า โอเค ข้อต่อไป ข้อที่2วันแรกลูกเสือเดินทางไกล6เศษ2ส่วน5กิโลเมตร วันที่2เดินทางไกลกว่าวันแรก1เศษ7ส่วน10กิโลเมตร เดินไกลเนาะ โอ้ เดินอย่างไกล โอเค อ่ะ เรามาดูกัน นักเรียนเห็นอะไรอันดับแรก ลูกเสือเดินวันแรก แล้วก็ลูกเสือเดินวันที่2เดินวันที่2ไกลกว่าวันแรก ครูถามว่าสิ่งที่โจทย์ถามหาคือตรงไหน คือเขาถามว่าวันที่2ลูกเสือเดินทางได้ไกลกี่กิโล แสดงว่าเขาถามว่าวันที่2นี่ลูกเสือเดินได้ไกลกี่กว่ากี่ เดินได้ไกลกี่กิโล แต่ในโจทย์มีบอกว่าวันที่2เดินไกลกว่าวันแรก แล้ววันแรกเขาให้มาไหม ให้มา6เศษ2ส่วน5นั่นเอง แสดงว่าวันที่2จะต้องเยอะกว่า6เศษ2ส่วน5ข้อนี้ใช้เครื่องหมายอะไรดีนะ อ่ะ ก่อนอื่นไปดูรูปก่อนแล้วกัน <coughs> วันแรกได้เป็นสีเขียวแบบนี้เนาะ วันแรกได้เท่านี้ เดินได้เท่านี้ วันที่2เดินได้มากกว่า แสดงว่ามันต้องเท่ากับวันแรกก่อน แล้วก็เดินเพิ่มไปอีก เป็นสีฟ้าที่เห็นเนาะ ตรงส่วนนี้เราเรียกว่าไกลกว่าวันแรก1เศษ7ส่วน10ทำยังไงครูจะรู้ว่าวันที่2เนี่ยทั้งเส้นเนี้ยเนี่ยสีเขียวกับสีน้ำเงินเนี่ยยาวเท่าไหร่ก็ต้องเอามาทำอะไรกัน บวกถูกต้องโอเคเรามาดูประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้เป็นแบบนี้เนาะเป็นเครื่องหมายบวก ก็คือวันแรกบวกด้วยวันที่2นั่นเองดูวิธีทำอย่าลืมสิ่งที่โจทย์ให้มาอันแรกคือ6เศษ2ส่วน5เพราะฉะนั้นเราเอามันมาก่อนเลยขึ้นมาเสร็จปุ๊บ จากนั้นตามด้วยสิ่งที่โจทย์ให้มาอันดับที่2เนาะตามประโยคสัญลักษณ์ของเรานะเราเขียนประโยคสัญลักษณ์ยังไงเราก็ต้องเขียนโจทย์ไล่ลงมาแบบนั้นเนาะอ่ะโอเค ส่วนบรรทัดที่3เนี่ยจะเป็นสิ่งที่โจทย์ถามหา ก็คือวันที่2ลูกเสือเดินทางไกล จุดๆกิโลเมตรดึงประโยคสัญลักษณ์ลงมาแล้วมาแสดงวิธีทำตรงนี้เนาะก็จะได้เป็นอันดับแรกจำนวนคละเปลี่ยนให้กลายเป็นเศษเกินได้เท่าไหร่ ติ๊กตัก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  โอเคได้32ส่วน5บวกด้วย71ส่วน10ทีนี้ถามว่า ตัวส่วนมันเท่ากันไหม ไม่เท่าเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำให้มันเท่ากันก่อน โดยการนำ อีกส่วนมาคูณแล้วกันเนาะ นำตัวคูณไปคูณเศษส่วนอีกตัวหนึ่ง ให้ได้อีกตัวที่เท่ากัน5กับ10อะไรสามารถทำให้เป็นอะไรได้บ้าง5ทำให้เป็น10ก็ได้10ทำให้เป็น5ก็ได้เนาะ10ทำให้เป็น5เนี่ยเราจะใช้การหารลงมาถูกไหม แต่5ทำให้เป็น10เนี่ยเราจะใช้การคูณเพิ่มขึ้นไปเพราะฉะนั้นเลือกเป็นวิธีคูณแล้วกันโอเคเพราะฉะนั้น เรามาดูวิธีคูณ ก็จะคูณด้วย2เข้าไปนั่นเองทั้งบนและก็ล่างเนาะ32คูณ2ส่วน5คูณ2จะสังเกตว่าตัวด้านหลังมันไม่เปลี่ยน ก็คือ71ส่วน10เหมือนเดิม ทีนี้คูณกันได้เท่าไหร่เอ่ย32คูณ2ได้32บวกกัน2ครั้งนั่นเองก็คือ64ส่วนเป็น10บวกด้วย71ส่วนเป็น10ตัวส่วนเท่ากันหรือยัง ถูกต้องเท่ากันแล้ว บวกกันเร็ว ได้เท่าไหร่ เร็ว135ถูกต้อง135ส่วน10 135ส่วน10เนี่ยเป็นเศษเกินเราจะต้องเปลี่ยนให้กลายเป็นจำนวนคละทำยังไงดี ตั้งหารนั่นเอง แต่จริงๆไม่ต้องตั้งหารก็ได้นักเรียนลองดูว่า135กับ10ถูกไหม10อะไรใกล้เคียง135มันต้องลงท้ายด้วย0แน่นอนก็คือ10 13เนาะเพราะฉะนั้นก็เหลือเศษเป็น5ส่วน10ทีนี้ตัวด้านหลังเนี่ยตัวเศษส่วนด้านหลังเนี่ยสามารถตัดทอนได้นะสามารถตัดทอนทำให้มัน เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้5ส่วน10เนี่ยสามารถนำ5มาหารได้นั่นเอง5 1เป็น5 5 2เป็น10เพราะฉะนั้น13เศษ1ส่วน2หรือพูดง่ายๆในภาษาที่เราพูดกันก็คือ13กิโลเมตรครึ่ง13กิโลเมตรครึ่งนั่นเองหรือ13กิโลเมตรกับอีก500เมตรก็ได้เช่นกันเพราะว่าครึ่งกิโลเมตรเนี่ยเท่ากับ500เมตรเนาะเพราะ1กิโลเท่ากับ 1,000 เมตรถูกไหมเพราะฉะนั้นครึ่งกิโลเมตรก็คือ500เมตรเพราะฉะนั้น พูดในภาษาที่เราพูดกันก็คือ13กิโลกับอีก500เมตรนั่นเองที่ลูกเสือเดินเนาะโอ้เดินไกลไหม เดินอย่างไกล อ่ะโอเคเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบว่า วันที่2ลูกเสือเดินทางไกล13เศษ1ส่วน2กิโลเมตรหรือนักเรียนอาจจะเขียนในรูปสั้นๆว่า13กิโลเมตรกับอีก500เมตรก็ได้เนาะเพื่อเป็นโจทย์ปัญหาเนาะเพื่อเป็นโจทย์ให้เรากาข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4กขคง โอเคต่อไป ไปดูข้อที่3กัน ข้อที่3บอกว่าพลาว ถมดินในแปลง1ไปแล้ว2เศษ1ส่วน2จะต้องถมดินอีกเท่าใดจึงจะเต็มพื้นที่3เศษ2ส่วน5ไร่นักเรียนอ่านโจทย์ข้อนี้ดีๆ ข้อนี้คำถามอยู่ตรงกลางของโจทย์เลยคือ ตรง จะเห็นว่าจะต้องถมดินอีกเท่าใดเนาะเนี่ยเห็นไหมมันอยู่ตรงกลางของโจทย์นี่คือคำถามของโจทย์นี้เนาะส่วนสิ่งที่โจทย์ให้มาคือ1พลาวถมดิน และ2คือพื้นที่เต็มของ พื้นที่ของพื้นที่พราวเนาะก็คือ3เศษ2ส่วน5นั่นเอง ทีนี้ ถ้าเราลองวาดออกมาเป็นรูปออกมาเป็นรูปเนาะ สิ่งที่ใหญ่กว่าย่อมมาก่อนเนาะใหญ่กว่าอะไรใหญ่ อะไรใหญ่กว่ากันระหว่างพื้นที่เต็มกับที่ถมไป พื้นที่เต็มโอเคเพราะฉะนั้นพื้นที่เต็มมาแล้ว นี่คือพื้นที่ที่พลาวมีคือ3เศษ2ส่วน5ไร่ทีนี้ พลาวถมดิน รถดินมา come on น่ะรถดินมาแล้วโอเครถดินมาถมแล้วอันนี้ก็คือส่วนที่พราวถมดินไปแล้ว2เศษ1ส่วน2เนาะ แล้วสิ่งที่เหลือเห็นไหมเห็นตรงสีขาวที่มันเหลือไหมเห็นตรงสีขาวที่มันเหลือเนาะตรงสีขาวที่มันเหลือเนี่ยก็คือจะต้องถมเพิ่มอีกเท่าไหร่นั่นเองสิ่งก็คือสิ่งที่โจทย์ถามหา นักเรียนลองคิดรูปตอนแรกมีรูปใหญ่ สักพักหนึ่ง มีคนมาระบายสีเพิ่มให้แต่ยังระบายไม่สุด ทำยังไงถึงจะรู้ว่า จะต้องระบายให้สุดเนี่ย อีกเท่าไหร่ก็ต้องเอารูปใหญ่ไปลบกับ ที่ระบายสีถูกไหมเพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้เป็น3เศษ2ส่วน5ลบ2เศษ1ส่วน2โอเคเป็นเครื่องหมายลบแล้วนะ โจทย์นี้เป็นลบเมื่อกี้เป็นบวกบวกเนาะอันนี้เป็นลบ ดูวิธีทำกัน วิธีทำเนี่ยอันดับแรก ให้ดูตามประโยคสัญลักษณ์ที่เราเขียนพื้นที่เต็มมาก่อนเพราะฉะนั้นเราต้องเอาพื้นที่เต็มมาขึ้น บางคนบอกว่าเอาพลาวถมดินขึ้นได้ไหม ก็ขึ้นได้แต่มันก็จะงงๆหน่อยเพราะว่าพอนักเรียนมาถึงบรรทัดที่3ปุ๊บมันจะงงว่าเอาทำไมอันแรกไม่มาก่อนเพราะฉะนั้นเขียนอย่างนี้ก็ได้เนาะ โอเคอันที่2ก็จะเป็นถมดินไปแล้วเท่านี้ไร่นั่นเองแล้วก็ จะต้องถมดินอีกก็คือเอาประโยคสัญลักษณ์มาใส่ จากนั้นเปลี่ยนให้กลายเป็นเศษเกินให้เรียบร้อยได้เท่าไหร่เอ่ย 17 ส่วน 5 ลบด้วย 5 ส่วน 2 นั่นเอง อ่ะ ทำไงต่อ ตัวส่วนมันไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนตัวส่วนให้มันเท่ากัน 5 กับ 2 เป็นจำนวนเฉพาะถูกไหม เพราะฉะนั้นไม่มีแม่ไหนที่สามารถ 2 ไปเป็น 5 ได้และ 5 ก็ไปเป็น 2 ไม่ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ใช้คูณตัวมันเองเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นข้างหน้าก็จะคูณด้วย 2 และข้างหลังก็จะคูณด้วย 5 นั่นเอง อันแรกได้เท่าไหร่เอ่ย 17 คูณ 2 ได้เท่าไหร่ 17 คูณ 2 ได้ 34 5 คูณ 5 ได้ 25 เพราะฉะนั้น 34 ลบ 25 เหลือ 9 นั่นเอง เพราะฉะนั้น 9 ส่วน 10 นั่นเองที่เหลือเนาะที่ดินจะที่ต้องถมอีก 9 ส่วน 10 ไร่นั่นเอง ข้อนี้ก็ตอบเลยว่าพราวจะต้องถมดินอีก 9 ส่วน 10 ไร่ อ่ะ ไปดูอีกหนึ่งข้อ แต่อันข้อสุดท้ายเนี่ย จะให้นักเรียนลองทำเองดู แต่เดี๋ยวจะช่วยคิดประโยคสัญลักษณ์แล้วกัน ใจดีใจดีเนาะ อ่ะ โอเคมาลองดูกัน ข้อนี้บอกว่ากันนิกาทำน้ำยาล้างจาน 18 เศษ1ส่วน2ลิตร ขายให้ต้องตาไป 11 เศษ3ส่วน4ลิตร กันนิกายังเหลือน้ำยาล้างจานอีกกี่ลิตร ขายไป คำว่าขายไป น่าจะเป็นเครื่องหมายอะไรนะ ขายไป เครื่องหมายลบถูกต้อง อ่ะ เรามาดูรูปกัน นี่คือน้ำยาล้างจานที่กนิกาทำ จากนั้นกนิกาทำไงนะ กนิกาขายไป ขายไปก็คือเอาออกถูกไหม ขายไปก็ต้องเอาออก เทออก ถ้ามันอยู่ในขวดก็ต้องเทออกเนาะ ตักออก อ่ะ ก็ตักออกไปเท่านี้ เพื่อไปขายให้ต้องตา 11 เศษ3ส่วน4ลิตร ทีนี้ครูถามว่าส่วนที่เหลืออยู่ตรงไหน ก็คือรูปสีเหลืองที่อยู่ตรงข้างหน้านี้เนาะ ข้างหน้านี้จะเป็นสีเหลืองที่บอกว่ายังเหลือน้ำยาล้างจานอีกเท่านี้ เพราะฉะนั้นข้อนี้ใช้เครื่องหมายลบถูกต้อง เอาออก แบ่งออก ยกออก ตักให้ ขายไป เป็นเครื่องหมายลบ เพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้เป็น 18 เศษ1ส่วน2ลบด้วย 11 เศษ3ส่วน4โอเค อ่ะ อย่าลืมไปแสดงเป็นวิธีทำแล้วก็เจอกันใหม่ในเรื่องหน้า บ๊ายบาย